ครับสวัสดีครับ ช่องทำไปเรื่อย ก็มาถึงตอน ตอนที่ตอนที่สองนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงเรื่อง จะต่อเจ้าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ อินเวอร์เตอร์ ดี ซี นะครับ สิบสอง โวลต์ สามสิบ ได้สามร้อย วัตต์นะฮะ สามร้อย วัตต์นี่นะครับ สามร้อย วัตต์ ใช้ได้แค่ระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ ไม่ไม่มี ยี่สิบสี่ โวลต์ด้วยนะครับ เขาเขียนว่า power inverter นะฮะ power inverter ตัวนี้จะเป็นระบบ Pure Sine Wave นะครับ Pure Sine Wave คลื่นบริสุทธิ์นะครับ แต่ว่ากล่องมันหายไปผมก็เลย ใช้มานานแล้วครับ ต้องทดลองใช้ดูก่อนครับ ถึงจะเอามารีวิวให้ดูนะครับ ทดลองใช้แล้วดีนะครับ สี่ ปีพร้อมกับชุด เอ็ม พี พี ที ที่ผมรีวิวไปรอบที่แล้วนะฮะ ทำพร้อมๆกันเลย สองชุด แต่ทีนี้ เรามาดูสายนะครับ สายเราก็ต่อแบบนี้นะฮะ อินเวอร์เตอร์ อ่า บวกลบนี่นะครับ แดงดำนี่นะครับ แล้วก็เจ้า connector เนี่ย เราก็ ต่อไป เอา สายใส่ตะกั่ว เชื่อมตะกั่วสองตัวนี้นะฮะ แล้วเราก็กะเอา แล้วก็ตัดสายตรงกลางแบบนี้ เพื่อที่จะไปต่อเจ้าเบรกเกอร์นะครับ ต่อเนี่ยตัดไปอย่างงี้ฮะ เนี่ยแล้วก็ ใส่หางปลานะครับ แบบนี้นะครับ หางปลาแบบนี้นะครับ ต้องมีหัวแรงนะครับ มีหัวแรง มีหัวแรง เพื่อที่จะมาเชื่อมเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ เป็นไปได้ก็ใช้ สายนะครับ สอง สอง square mil อันนี้มันเล็กไปฮะ หนึ่งจุดห้า เอาไว้ถ้าใช้โหลดหนักๆ อย่าง สอง square mil นี่มันได้ สิบ แอมป์นะฮะ คือรับกระแสได้ สิบ แอมป์นะครับ สี่ square mil ก็ ยี่สิบ แอมป์นะครับ สามสิบ อ่า หก square mil ก็ สามสิบ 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 แอมป์นะครับ แปด square mil ก็ สี่สิบ แอมป์ ก็ ก็แล้วแต่ว่าท่านจะเอาไปใช้ในโหลดไหนนะครับ อุปกรณ์ใดๆ ที่มันใช้ อ่า มอเตอร์กำลังขับสูงอะไรเงี้ย เราก็ใช้สาย แต่ผมมันใช้แค่ ไม่ได้ใช้แบบรุนแรงฮะ คือเอาแค่นี้พอฮะ สาธิตให้ดูครับผม ทีนี้เราก็มาติดตั้งเลยนะครับ ก็ทำเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ แล้วก็เข้าเลยแดง แดงก็เสียบเข้านี่เลยครับ แดงก็ใส่นี่เลย ทำตามขั้นตอนนะฮะ แดงเข้านี่ <coughs> เข้าไปเลยฮะ <coughs> โทษครับ แล้วก็ดำ ดำก็เข้านี่ครับ บวกลบนะฮะ แดงดำแล้วก็ใส่เข้าไป นี่ เพื่อความรวดเร็ว เรา เอาให้ชัวร์นะอ่า ทีนี้เราก็ วางไว้ก่อนนะครับต่อสายเราก็วางไว้ก่อน อันนี้เรามาดูเจ้าเบเกอร์นี่นะครับเบเกอร์ตัวนี้ก็เนี่ยผมใส่รางปีกนกไว้ต้องมาตัดนะครับเอาลูกหมูตัด ให้มันเหลือแค่นี้ แล้วก็ใส่เข้าไป นี่ครับ อ่านี่ครับอยู่นะครับ พอเสร็จปั๊บ เราก็ เอาเจ้าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะฮะ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ก็วางลงไปเลย วางไปอย่างนี้ วางลงไป วางลงไปแต่เดี๋ยวเราจะเจาะรูตรงนี้นะฮะข้างๆนี้เพื่อให้เขาแน่นนะครับ เจาะไปเลยฮะตรงนี้เขา ข้างบนนี้ไม่มีอะไรนะครับข้างบนนี้ บนนี้เราก็เจาะได้ ข้างบนนี้ก็ไม่มีวงจรอะไรวงจรเขาอยู่ล่างนี่นะครับวงจรเขาอยู่ล่างนี่ ข้างบนตัวนี้ ยึดเอาไว้อีกทีหนึ่ง คุ้มค่าครับตัวนี้ใช้ดีนะฮะอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ Power Inverter Pure Sine Wave น่าจะใช่ครับเพราะกล่องหายไปแล้วเขาเขียนไว้อย่างนั้น ทีนี้เราก็มาต่อ ต่อจากตัวนี้ ต่อสายมานี่ ต่อก่อนดีกว่าครับทีนี้เราก็มาดูนะฮะ ก็ต่อไปก็ผมต้องยกออกมานะครับต้องยกออกมาคือว่า ยกเจ้าเบรกเกอร์นี่ออกมาทำแล้วค่อยวางไปอย่างนี้นะฮะ เพราะพื้นที่มันจำกัดนะครับ ก็นี่นะครับลักษณะนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับก็ต่อมาบวก ต่อนี่ เจ้าเจ้าเบรกเกอร์นี่เป็นตัวคั่นนะฮะ เป็นตัวคั่น เพื่อ จะตัดการทำงานเวลาเขาช็อตหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับตรงนี้นะครับ นี่เราก็มาดู เสียบเลยนะฮะทีนี้ อันนี้สายแผง สายแผงก็หลบไปก่อน หลบไปก่อนนี่ก็จ่อเจ้าตัวนี้นะครับ connector ตัวนี้นะครับ สองช่องนี้นะครับ อ่าใส่สายเจ้าอินเวอร์เตอร์เข้าไป นี่นะครับ ตามด้วยสาย เบรกเกอร์นะครับสายเบรกเกอร์ สายเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ ที่เราต่อกันในตอนที่แล้วนะฮะทำเจ้า connector ตัวนี้ไว้นะครับ ก็ เสียบเข้าไปฮะ จะผิดอีกหรือเปล่าเมื่อกี้ผิดไป นี่ครับเสียบเข้าไป อ่ะโอเคครับก็ออกมาลักษณะนี้ นะครับ แล้วก็มาต่อสายแบต ต่อสายแบต โอเคครับ นี่นะฮะ ก็ลองยกเบรกเกอร์ดูนะครับ ลองดูว่าจะติดหรือเปล่า อ่ามาครับผม นี่นะครับ สิบสามจุดหนึ่ง สิบสามจุดหนึ่ง ปั๊บ คือต้องต้องเปิดเจ้า แบตเตอรี่ก่อนนะครับอย่าไปเปิดแผงก่อนนะฮะ อ่าตัวนี้อาจจะเสียหายนะครับเพราะแรงดันมัน ถ้าเราไปต่อขนานกันสามร้อยวัตต์สองแผงอย่างเงี้ย ตัวนี้รับไม่ไหวบางทีรับไม่ไหวนะครับ ต้องดูกระแสวิ่งมากี่แอมป์นะครับ นะฮะ กำลังวัตต์ นะครับ อ่าเราก็มาลองเจ้าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ก็เปิดขึ้นเปิดเบรกเกอร์ขึ้น ติดหรือเปล่า นี่ครับ แล้วก็เปิดสวิตช์อ่ามาครับไฟมานะครับ ไฟที่เครื่องติดนะฮะ ทีนี้เราก็มาดูการทำงานของเจ้า อินเวอร์เตอร์นะครับนี่แปลงแล้วนะครับเปิดคือแปลงแล้วนะครับเปิดเป็น สองร้อยยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่โวลต์นะครับ ยี่สิบโวลต์ครับพูดผิดอีกแล้วผม อืมโอเคทีนี้ เราก็มาดูเจ้าสว่านตัวนี้ สว่าน เอ ซี นะครับสว่าน เอ ซี สว่าน เอ ซี กำลังวัตต์อยู่ที่ เห็นหรือเปล่าฮะ กำลังวัตต์อยู่ที่สามร้อย สามร้อยเจ็ดสิบวัตต์นี่นะครับ สามร้อยเจ็ดสิบวัตต์ เดี๋ยว มองเห็นไหม สามร้อย นี่นะครับ สามร้อย สามร้อยเจ็ดสิบวัตต์ นี่นี่สามร้อยเจ็ดสิบวัตต์ นี่สามร้อยเจ็ดสิบวัตต์นะครับ เราลองมาเปิดดูนะครับว่าใช้งานได้หรือเปล่า เกินกำลังอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะฮะเกินที่เขาบอกไว้สามร้อยวัตต์นะครับ มาลองนะฮะ โอ้หมุนปี๊ดเลยนะครับหมุนปี๊ดเลยนะครับ โอเคนะครับ เกินกำลังแต่เขาตัดนะฮะตัดการทำงาน ตัดการทำงานไปเองนะครับเพราะเกินกำกำกำลังวัตต์เขาเกินนะฮะตัดตัดแต่ทำงานอยู่นี่ไม่มาแล้วครับ เขาตัดเกินสามร้อยวัตต์นะครับ มาได้แป๊บเดียวเอาปิดลองเปิดใหม่ครับ นี่นะลองเปิดใหม่อ่ะลองอีกทีหนึ่ง อ้าวเที่ยวนี้ไม่ตัดครับเที่ยวนี้ไม่ตัดนะฮะ เที่ยวนี้ไม่ตัดสามร้อยวัตต์ไม่ตัดนะครับจะมีไฟ แอล อี ดี บอกนี่นะครับ นี่นะใช้ได้นานเกินกำลังครับตัวนี้ สามร้อยวัตต์ตอนแรกตัดนะครับตัดเป็นปุ่มสีแดงเขาจะตัดการทำงานไปเลย ก็ต้องลองหลายๆอย่างนะฮะ พัดลมนี่ไม่ต้องไปพูดถึงครับพัดลมนี่ใช้ได้แน่นอน เพราะว่ามอเตอร์เขา ไม่ไม่กำลังวัตต์ไม่เท่าพวกสว่านพวกอะไรนี่นะสามร้อยเจ็ดสิบวัตต์ใช้ได้นะครับเกินกำลังเขาอีก เขาคิดมาแค่สามร้อย ใช้ได้สามร้อยนี่มันสามร้อยเจ็ดสิบก็มาดูเจ้าลูกหมูตัวนี้นะครับลูกหมูตัวนี้นะฮะลูกหมูตัวนี้
ทีนี้เราก็
กำลังวัตต์อยู่ที่หกร้อยวัตต์นะครับหกร้อยวัตต์ นี่นะครับหกร้อยวัตต์นี่นะครับ หกร้อยวัตต์นี่นะครับ ลองดูครับ เสียบ เสียบเข้าท้ายนี่นะฮะ นี่นะครับเสียบเข้าตรง ที่เราเชื่อมต่อไว้นะฮะ ต่อตัวนี้มาแล้วก็มาเสียบเข้าตัวนี้อีกทีหนึ่ง นะครับ อลองเปิดดูนะครับ เปิดสวิตช์ก่อน นี่นะฮะ แล้วก็ลองเปิดเจ้าลูกหมูดู ทำงานหรือเปล่า เออหมุนครับ ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อนะฮะ หมุนนะครับหมุนนะครับ แต่รอบอาจจะไม่ได้แต่ก็หมุนนะฮะหกร้อยวัตต์นะครับ โอ้อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ดีนะครับผม โอเคครับ ดีมากเลยตัวนี้ครับทีนี้เราก็มาดูเจ้า กล้องวงจรปิดบ้างนะฮะว่าต่อใช้งานได้หรือเปล่า ครับ ผมได้ต่อไว้เรียบร้อยนะครับกับเจ้ากล้องวงจรปิดตัวนี้นะครับ รับแรงดันอยู่ที่ห้าโวลต์นะครับ ห้าโวลต์ครับกล้องทั่วไปนะฮะเราก็มาเปิดเลย ผมตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ อันนี้ซ้าย ซ้ายนี่นะครับ นี่ขวา นี่นะครับ แล้วก็ขึ้น นะฮะนี่ครับก็ลง นี่นี่ใช้ได้นะครับกับกล้องวงจรปิดนะฮะไปติดตาม ตามสวนนะฮะที่ไม่มีไฟนะครับตามสวนตาม ไร่ตามท้องนาเขียงนาหรือว่าจะติดไว้ที่บ้านก็ได้ครับประหยัดค่าไฟผมเน้น เน้นที่ประหยัดค่าไฟนะฮะใช้พลังงานทดแทนคือพลังงานจาก แสงแดดนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ก็ เราก็มาดู มาดูเจ้าระบบ สิบสอง โวลต์นะฮะ นี่นะครับ สิบสอง โวลต์ ผมต่อ บวกลบ บวก มีไฟ ดำไม่มีไฟ แดงมีไฟ ดำไม่มีไฟ พูดกันแบบชาวบ้านนะฮะ แล้วก็ มาต่อเข้ากับ terminal ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สองโวลต์ตรงกันนะครับ ผมทำให้ตรงกันเลยนะครับ จะได้ดูง่ายๆ แล้วทีนี้ผมก็มาต่อขั้วกับเจ้าโหลดตัวนี้นะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์นะฮะ กล่องก็อยู่นี่ เก้า วัตต์ เก้า วัตต์ เก้า วัตต์ สิบสอง โวลต์ ดี ซี สิบสอง โวลต์ ถึง แปดสิบห้า โวลต์นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ ลูเมน นี่นะครับ เอาลองมาลองเปิดเลยนะฮะ เปิดเจ้าตัวขวาสุดนี่นะครับ ขวาสุด อ่า นี่นะครับ ติดนะครับ ก็ปิด ปิดใช้ได้ ทีนี้ว่าเรา เราก็ใช้ ถ้าเราจะต่อหลายๆดวงใช่ไหมครับ เราก็ต่อเอา terminal อีกตัวหนึ่ง นี่นะฮะ แล้วเราก็ต่อ เส้นที่มีไฟขั้วบวก ขั้ว ขั้วบวกนี่นะฮะ ขึ้นมาดูกัน นี่นะครับ ขั้วบวก สีแดง ขั้วดำ ลบ นี่นะครับ แล้วเราก็ต่อพ่วงไปเลย บวกลบ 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 แต่ละ แต่ละจุด แต่ละจุดที่เราจะไปติดตามบ้านตามอะไรนะฮะ เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย บวกลบ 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 เป็นหลายๆหลอดนะฮะ ได้อยู่ ใช้ได้อยู่นะครับ ใช้งานได้อยู่แบบนี้ แต่เราต้องดู ค่ากับ ค่าแอมป์นะฮะ ว่า แอมป์มันจะรับไหวไหม ห้าแอมป์ใช้ได้กี่ดวง กี่ชั่วโมง นะฮะ หกดวงใช้ได้เท่าไหร่ นะครับ เรามาดูเจ้าตัวนี้ก่อน นี่นะฮะ ไอ้เจ้าตัว ไอ้แผงนี่นะครับ เนี่ยนะแป๊บนึงนะหาเครื่องคิดเลขก่อน อ่า ดูนะครับ ผมจะใช้แผง ใช้แผงอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์ ตัวนี้นะฮะ ที่ทดลองนะครับ สาธิตนะครับ ยี่สิบ วัตต์ คูณ ศูนย์จุดห้า เท่ากับ สิบ นะฮะ เท่ากับ สิบ แอมป์ ถ้าว่าชุดเนี้ย แผงยี่ ยี่สิบ วัตต์นะครับ ต้องใช้แบตเตอรี่ สิบ แอมป์นะฮะ ถึงจะเพียงพอ ให้แบบ เท่ากันนะฮะ แต่ทีนี้ว่า ผมใช้แค่ ห้า แอมป์ เพราะว่า แดดมันไม่ได้รับทั้งวันนะฮะ ตึกบังมั่ง ต้นไม้บังมั่ง มีมั่ง แดดมีมั่ง ไม่มีมั่ง บางวันก็ไม่มีแดดอย่างเงี้ย ผมก็เลยใช้แค่นี้นะครับ แต่ว่าหลักการจริงนะฮะ ตามคำนวณมาเนี่ยคือต้อง สิบ แอมป์นะฮะ อ่าทีนี้เราไปดู ร้อยวัตต์มั่งสมมุติเราใช้แผงร้อยวัตต์หนึ่งร้อยคูณนะครับ ศูนย์จุดห้า เท่ากับ ห้าสิบ แอมป์นี่นะครับห้าสิบ แอมป์ ต้องใช้หนึ่งแผงหนึ่งร้อยวัตต์ต้องใช้แบตเตอรี่ ห้าสิบ แอมป์หนึ่งลูกนะครับ อ่าดูสองร้อยวัตต์มั่ง สองร้อยคูณ ศูนย์จุดห้า อ่าเท่ากับ สองร้อยวัตต์ต้องใช้หนึ่งร้อยแอมป์นะฮะ หรือให้มากกว่านั้นก็ได้ หรือเราจะทำการถ้าแดดไม่มีหรืออะไรกลัวบังอะไรอย่างนี้เราก็ เพิ่มแผงเข้าไปเพิ่มแผงเข้าไปนะครับเพิ่มแผงเข้าไป เพิ่มแผงเข้าไปคือขนานแผงนะฮะดูแผงนะครับ ขนานแผงเข้าไป นี่นะฮะ อันนี้ผมใช้อยู่ นี่นะครับยี่สิบวัตต์ ยี่สิบวัตต์นะครับยี่สิบวัตต์ รับกระอ่ารับกระแสแอมป์นะฮะ หนึ่งจุดเจ็ด นี่นะครับ อันนี้โวลต์ร้อยยี่สิบเอ็ด จุดสองศูนย์ นี่ก็เหมือนกัน หนึ่งจุดสองแปด นี่นะครับเป็นแผงโพลีนะครับแผงโพลีนะฮะ แผงโพลี ก็บวกลบ บวกลบ นะฮะแล้วก็มาต่อ นี่นะครับเป็นแผงโพลีนี่นะครับ แล้วก็ นะฮะ นี่ขั้วต่อนะครับขั้วต่อจะเป็นแบบนี้ที่ที่ทำมาไว้นะฮะ connector เราก็ต่อเข้าไปเลยครับ ต่อเสียบเข้าไปเลย เสียบท้าไปอย่างนี้ ดูนะฮะ ขึ้นไหมไม่ขึ้นเพราะแดดไม่มีอยู่ในห้อง ไม่ขึ้นนะครับ แดดไม่มีเย็นแล้ว ก็ยังไม่ขึ้นอยู่ ขึ้นไม่ขึ้น ไม่ขึ้นแต่จะสาธิตให้ดูก่อน มันไม่ขึ้นนะครับ แดดแดดมันไม่พอฮะ แดดไม่พอเย็นแล้วครับ ก็สาธิตให้ดูว่าต้องทำแบบนี้นะฮะ ทีนี้เรามาดูเจ้า jump start ไอ้มอเตอร์ไซค์อีกแล้วขอโทษครับพูดผิดอีกแล้ว ตลับหนีบสายไฟนี่นะครับตลับหนีบสายไฟเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าต่อยังไงที่เข้ากับตัวนี้นะครับนี่นะครับโอเคตลับ ต่อสายไฟนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะฮะนี่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ สายแดงนี้ใช่ไหมฮะ เห็นหรือเปล่าเดี๋ยว ขยับ นี่นะครับ ก็อย่างนี้นะฮะ ใช่ไหมครับแล้วก็ เราก็ ใส่เข้าไปเสียบเข้าไปอย่างนี้ฮะแล้วเราก็ใส่ มันจะมีตัวด้านนี้ด้านนี้เขาจะตันนะครับ เราก็เสียบเข้าไปเสียบเข้าไปอย่างนี้เสียบเข้าไปเสร็จแล้วก็กดตัวนี้เลย นี่ตัวนี้จะเป็น เหมือนเหมือนมีดนะฮะกดลงไป กดลงไปอย่างนี้ ก็ ครีมหนีบก่อน ครีมหนีบตัวนี้นะฮะตัวนี้นะครับ นี่นะครับเห็นไหม หนีบลงไปอย่างนี้เลย อืม หนีบอย่างเงี้ย โอเค หนีบอย่างนี้เลยครับ นี่นะฮะก็จะเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็ไม่หลุดนะฮะไม่หลุดไงก็ไม่หลุด แล้วก็ล็อกอีกทีนึง นี่ เรียบร้อย นี่ล็อกแล้วนะฮะนี่ก็จะล็อกอยู่เลยนะครับเนี่ยอยู่ปึกเลยฮะทีนี้ไม่หลุดยังไงก็ไม่หลุด เขาก็จะเชื่อมต่อมา อย่างนี้นะฮะลักษณะเดียวกัน เราก็เอาสายเนี้ย สาย นี่นะครับสายบวกลบตัวเนี้ย มาจ้ำ รวมกัน กับเจ้าสาย ที่จะเข้าเบรกเกอร์นี่นะฮะรวมกัน แดงดำฮะบวกลบ แค่นั้นเองนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ สาธิตให้ดูเท่านี้ก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะเยอะเวลามันมันไม่พอนะฮะ คือมันจะมากไปมันจะ เดี๋ยวเที่ยวเที่ยวหน้านะฮะคลิปหน้าเรามาดูตัวนี้ตอนที่สามนะครับเจ้าตัววัดอุณหภูมิบอร์ดวัดอุณหภูมินี่นะครับ ตั้งเวลาเปิดปิด อ่าเวลาเขาร้อนเนี่ย หรือว่าเวลาเขาเย็นร้อนตั้งได้ทั้งสองแบบ นะครับ ร้อนเท่าไหร่เราจะให้เขาทำงานเมื่อไหร่ สี่สิบองศา เย็นเท่าไหร่ให้ทำงานเท่าไหร่อย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูกันการต่อนะฮะ ไว้เผื่อไปทิ้งไว้ตาม เขียงนาตาม ท้องไร่ท้องนาเงี้ย เรายกไปอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะมันก็ระบบก็จะทำงานทำให้พัดลม พัดลมเนี่ยนะครับ ระบายความร้อน ดูดเจ้าพวกอินเวอร์เตอร์พวกนี้อินเวอร์เตอร์ก็ปล่อยออกมานี่ก็ดูด อันนี้ก็เข้าอันนี้ก็ออก อันนี้ออกอันนี้เข้าอย่างเงี้ยฮะ นี่นะครับ ก็ยืดอายุการใช้งานของ ระบบเรานะฮะ อยู่ในกล่องนะครับแต่ถ้าแต่ถ้าไม่ ไม่ใช้ในกล่องก็ไม่จำเป็นก็ได้ครับเพราะ เพราะว่ามันไม่ได้มีความร้อนอะไรมากมายนะฮะติดไว้ตามบ้านตามอะไรได้ โอเคนะครับเดี๋ยวมาติดตามคลิปหน้าแล้วก็มาดูการใช้งานเจ้าตัว charger นี้ด้วย ว่าทำงานยังไงโอเคครับ ทำไปเรื่อยก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ สำหรับการรับชม จนจบ นะฮะ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับผม